สวัสดีจากบ้านสวนยินดีค่ะ วันนี้อยู่บ้านสวนยินดีนะคะ พาเพื่อนๆมาดูผักสาบ ใบผักสาบ ผลผักสาบนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตามพี่นพไปเก็บผักสาบกันนะคะ เย็นนี้จะเอาไป ลวกกินกับน้ำพริก ฝนตกมา2-3รอบดูค่ะ หญ้าขึ้นเพียบเลย ไหน โอ้ ผักหวานก็มีจ้า เก็บผักหวานกับผักสาบ โอ้นี่ไง ผลมัน
อืม ลูกนะ
มีลูกแล้วหนึ่ง ไม่ค่อยดกเนาะ ไม่
ไม่ได้ดก
ปีนี้ไม่ดกเลย ติดอยู่ประมาณ3-4ลูกเนี่ย
ปีกายนี้ต้องดก
4 5 6 6ลูก น้อยๆเนี่ยก็ติดวะเนี่ย น่าจะติดอยู่นะ รูปแบบของต้นผักสาบบ้านสวนยินดีนะคะ ใครอยากทำตามก็ทำเลยนะจ๊ะ แบบนี้นะ ระยะห่างนะคะ ดูใบใหญ่ๆใบใหญ่มาก อันนี้เป็นยอดของมันนะคะ ยอด
โดนเครื่องตัดหญ้าตัด
นั่นก็ผักสาบเหรอคะ ทำไมไม่มีหลักอ่ะ
มันโดนเครื่องตัดหญ้าตัดแล้วหามันบ่เห็น
อ๋อ
ที่เด็กมันไป
มันขึ้นใหม่อ๋อ รอดจากเครื่องตัดหญ้า
หลายอยู่แถวนี้กระดานหักบ่มีอันนั้นกำลังขึ้นมา
นู่นผักสาบอีกต้นหนึ่งนะคะ มันพันขึ้นไปกับต้นไม้เลยไปอยู่ตรงยอดนู่น ไปกับต้นไม้เลยค่ะ
แถวนี้ก็มี ขึ้นเป็นหลัก
นี่ก็ผักสาบนี่
ใช่
ใช่
มันมีระยะของมันอยู่
มันเป็นระยะของมันอยู่เนาะ
แต่ว่านี่ก็โดนเครื่องตัดหญ้าตัด บ่มีหลักนะถ้ามีหลักก็ใช่ ต้องหาหลักมาใส่ให้มัน
ตรงนี้มีไหม หลักนี้มีไหม
นี่
อยู่ไหนล่ะ โอ้ยอย่า
นี่ นี่
เถาวัลย์งามก็ผักสาบ อ๋อ นี่ผักสาบดูสิมันพันกันมั่วไปหมดเลย ระหว่างผักสาบกับเถาวัลย์
คือนี่ก็ได้ เป็น
ตอนนี้เหลือไหม ตอนนี้ไม่เหลือ มีแต่เถาวัลย์กับหญ้า
บ้านได้คืน
อ้าวเหรอ
เหลือ
เหลืออยู่วะ
เหลือทุกตอนนั่นแหละนี่อย่างตอนนี้ก็นี่
ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่
มันก็ได้เฮ็ดท่านมันนี่ตอนนี้ก็ได้
โอ้ มันกำลังจะเลื้อยเนื้อมันหาที่เกาะเนาะนู่นนะ ยอดมันไปกับต้นไม้เลย มันบ่มีหม่องเกาะ
เอามาขึ้นต้นนี้ เดี๋ยวต้นนี้ก็ไม่ได้ขึ้นต้นนี้ ดูกอนี่ด้วย
เกาะนี้มันไปไหน อ๋อมันมา
เดี๋ยวมันจะขึ้นต้นนี้
ข้างๆ
มีเงินซื้อเสาปูนนะ ไปเก็บผักหวาน ต่อ เดี๋ยวพ่อแล้ว
ไป เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บผักหวานต่อนะคะ ผักหวานเรามี2โซน ผักสาบมี1โซน จันผาพวกนี้ก็ขายนะคะ ใครอยากได้ติดต่อมาเลยจ้า ความสวยมากเลยดิ โอ้ เถาวัลย์ ไป เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักหวานต่อกันนะคะ โอ้ ใบไผ่ ใบไผ่เราเอาไปทำ ไปผสม
บางห้างนิ่ม
ทำ
อันนั้นนะห้างนี่
ปุ๋ยหมักบอนสีได้เลย ใส่หั่งมิม ว้าว
รังใหญ่มาก
มองเห็นไหมในจอคอมไม่เห็นนู่น
ซ้ำหม้อบ่
โอ้ใหญ่กว่าหม้ออีก
ซ้ำก้นหม้อเลย
ก้นหม้อนะก้นหม้ออันนี้
ก้นหม้อยังน้อยกว่า
หั่งมิม มิม ผึ้งน้อย ไปเก็บผักหวานต่อ